สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้หิมะลงมาคือเก่าเด้อค่ะเด้อสิไปซื้อของก่อนไปก็ต้อง วอร์มรถแล้วก็เอาหิมะออกจากรถก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปนำกัน เครื่องมือค่ะ เครื่องมือเครื่องมือ มื้อนี้บ่มีน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อมีแต่ หิมะ มีน้ำแข็งบ่มี มีแต่หิมะจ้ะน้ำแข็งบ่มีมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทางไปนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่แดดออก ต่างขี่รถเล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาของไปให้ผู้เฒ่าเด้อค่ะเด้อ ไปบ้านผู้เฒ่า ไปบ้านคนแก่ชราน่ะนะ ซื้อของไปให้เพิ่นทุกมื้อวันศุกร์กับมื้อวันพุธ แต่ว่ามื้อนี้มื้อวันเสาร์เด้อค่ะเด้อ มื้อวานนี่วันพุธบ่ได้ มื้อวานวันศุกร์บ่ได้ไป ก็เลยไปมื้อนี้แทนเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปนำกันค่ะ ไฟแดง จอดถ่าเด้อค่ะเด้อ ไฟแดง โอ้ย เหลื่อมตาพี่น้อง แดดส่องตา แดดส่องตา ไปเขียวแล้ว ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาขับโดนเติบเด้ จากบ้านยายกิดกับบ้านผู้เฒ่าเนี่ย อันนี้รถเกดน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อ เกดน้ำแข็งเพิ่น ขอไปข้างหน้าเพิ่นได้บ่เนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ โอ้ย อะ จ้ะ ใช้เวลาโดนเติบเด้ ขับรถจากบ้านยายกิดไปบ้านผู้เฒ่าประมาณ 20 นาทีเด้อค่ะเด้อ 20 นาทีก็เลยคิดว่า <coughs> อ้าวไฟแดงอีกแล้ว เออ ไฟแดงดูเนาะ เออ ไฟแดงอีกแล้ว เออ เขียวไปบัดทีนี้ ไปนำกันเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ เออ เขียว ผ่านตลอดจ้ะ เขียวนี่ก็เขียวอีก โอ้ย สิหลายไฟแท้ จังหน้าก็เขียวอีก ปัดติโถ เออ เว้นระยะกะบ่เว้นเนาะค่ะเนาะ ไฟแดงไฟเขียวติดกัน ถี่ยิบเลย เมืองนอกเนี่ยขับทางขวาเด้อค่ะเด้อ ขับเลนขวา ขับเลนขวาจ้ะ ในเมืองขับแค่ 40เด้อค่ะเด้อ บ่เกิน 40 ไอ้กิจขับ 37เด้อค่ะเด้อ บ่เกิน 40 จากในเมืองตรงนี้มานี่เด้อพี่น้อง จะเป็นระยะเนาะ จากข้างหน้าไปนั่น 50นั่น ขับ 50นั่น เห็นบ่ ระหว่าง 40ก็ต้องขับ 40ตามเขา 50ก็ต้องขับ 50ตามเขาไป แต่จักหน่อยนะมันก็บอกเฮาลดลงอีก อันนี้ต้องให้ซ้ายเข้ามาก่อนเด้อค่ะเด้อ วงเวียนนี่ต้องให้ซ้ายมาก่อน วงเวียนต้องให้ซ้ายมาก่อนจ้า ถ้าบ่มีรถเฮาก็ไป โอ้ แดดดีแล้วจ้ะ แดดออกแล้ว โอ้ คนกำลังเดินคือกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ คนเดินเด้ ถ้าแดดออกเนี่ยเขาจะเดินกัน เห็นธงชาติปลิวไสวบ่น่ะ แดดออกแล้วน่ะ โอ้ ดีใจเด้อค่ะเด้อ แดดออกแล้ว ที่มีหาเรื่องกิจกรรมเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ กิจกรรมข้างนอกเฮ็ด นี่ละ วงเวียนนี่ต้องให้ซ้ายเข้ามาก่อนเนาะค่ะเด้อ ประเทศนอกเด้ เออ ถ้าในเมืองอะต้องเบิ่งขวานะ ให้ขวาเข้ามาก่อน ถ้าเส้นในเมืองอะนะ ให้ขวามาก่อน ถ้าว่าวงเวียนปกติก็ให้ซ้ายมาก่อน ไปนำกันไปยาวๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันเสาร์สบายๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกิจสบายๆ มื้อวันเสาร์ตื่นสายๆ เด้อค่ะเด้อ ไปร้านค้าก็ซื้อของให้เจ้าของนำ มาซื้อของให้ไปให้ผู้เฒ่านำ เออ ข้างหน้าก็ร้านค้าเห็นบ่น่ะ อันนี้ขับ 60 เด้อค่ะเด้อ ตรงนี้เริ่มขับ 60 เด้อล่ะ มาชมวิวทิวทัศน์นำกันเด้อค่ะเด้อ ตอนหิมะเนี่ยมันบ่มีหยังเป็นตาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันขาวไปเบิดเด้อ แต่ว่าตอนที่หน้าร้อนนี่มันก็เขียวเด้อพี่น้องค่ะ เขียวเต็มชอุ่มอยู่เด้ ตอนหน้าร้อนนะมันเขียว ไอ้ตอนหน้าหนาวเนี่ยมันสิแห้ง ต้นไม้แห้ง แต่ว่าบ่ตายเด้ พอหน้าร้อนมามันสิเขียวเต็มนะ เออ เขาบอกให้ นี่ข้างหน้าข่อยนี่ส่วนมากสิเป็นตำรวจมาดักเบิ่ง ส่องเบิ่งคนขับรถไวนี่ข้างหน้านี่ล่ะ เห็นบ่นั่น เออ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีดอก ข่อยฮู้ว่าดัก ตำรวจสิมาดักอยู่นี่ เออ อาจจะรู้ดี ข่อยก็สิบ่ขับไวเด้อค่ะเด้อ เพราะตรงนี้บ่มีกล้อง เออ อ้าว รถยังมาจอดอยู่นี่เนาะ บัดทีนี้ นี่ละ พอขับ 60 มาดีๆ พอฮอดนี่ พอฮอดถึงตรงนี้ 50 บัดทีนี้ ว่าแต่มีเฮือนคนมันเถาะ 40 50 เลย มันอยู่ในเมืองบ่อยู่เมืองก็ซ่าง เห็นบ่นั่น ขับ 60 มาดีๆ อ้าว พอลงเป็น 50 เลย เห็นบ่นั่น เออ ว่าแต่มีเฮือนคนว่ามีหลังหนึ่งก็ซ่าง ก็ต้องพอ ต้องบ่ขับไว นี่ละ ข้างหน้า 60 ป่ะที่นี่ เออ ขาวเต็มอยู่ แต่ว่ามันก็ไคอยู่ดอก มันแดด เออ อันนี้ 60 เด้อค่ะเด้อ เกินบ่ได้เด้ เออ เราก็ต้องแตะเบรกไว้เนาะค่ะเนาะ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เออ ถือซะว่าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ พวกเจ้าก็สิเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะเด้อ ตอนหน้าหนาวเป็นจั่งซี้เด้ ตอนหน้าซัมเมอร์ข้อยสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อ หม่องเดียวกันนี่ล่ะ มันจะเขียวชอุ่มงามคัก ปานว่าบ้าน ปานว่าหม่องอยู่ในนิยายพุ้นเด้ เออ ปานว่าหม่องอยู่ในนิยายพุ้นเด้ เขาบอก เออ ตอนนี้คือมันขาวเบิดไง แต่ว่าต้นไม้เหี่ยวๆ มันบ่ตายเด้ พอหน้าร้อนมันก็สิผลิใบขึ้นมาเด้ เขียวชอุ่มเต็มไปเบิด ออกมา 10 ดีๆ แล้วทีนี้มา 40 บาดทีนี้เห็นบ่นั่น ว่าแต่มีเฮือนคนเด้ 40 ไปแล้ว อยู่นอกทุ่งนาก็ซ่าง นี่ 40 นี่ บาดทีนี้ เออ มาแต่แนมเห็นเฮือนคนปั๊บว่า มันต้องมาป้ายมาปักไว้เลย 40 จั่งซี้นะ เกินบ่ได้ เกินอะโดนปรับ เนี่ย พอเกินมาหน่อยหนึ่ง 42 น่ะ 41 นี่ ข้อยลงมาแล้ว เออ มันผ่อนลงมาทันได้เนาะ บ่ได้ทันใจนะ เห็นบ่ ก็มีบ้านคนแค่นี้เด้ มันก็จะลงปั๊บเลย จะบอกเฮาเลย ไม่หนารถมันก็เตือนเฮาพร้อมเด้ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเด้อนี่ ใช้เวลาจักนาทีบุนี่ เบิ่งตามกันนี่ล่ะ นี่ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนี่ ข้างหน้ากับโบสถ์เห็นบ่นั่น นั่น เออ มันมีหลายหม่องเด้อค่ะเด้อบ้านพักคนเฒ่านะบ้านพักคนชราเนาะ ถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ ซ้ายเข้าไป เด้อ ขาวจุนพุนเลย เออ จอดก่อน ได้ยินเสียงบ่เนี่ย กึกกักกึกกักกึกกักอยู่เด้อน่ะ เออเสียงน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อ เอา ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้ากลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ <coughs> กลับบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อ เสร็จภาระหน้าที่แล้ว กลับบ้านเด้อค่ะเด้อกลับบ้านนำกันจ้ะ เสร็จหน้าที่แล้วเนาะค่ะเนาะกลับบ้านแล้ว เหลี่ยมตาได้บัดที่นี่ เออ แดดกำลังส่องลงมาค่ะ เหลื่อมตา อ๋อ เอาออกซะ ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะไปถอดทิมบ้านเด้อค่ะเด้อนี่ ถอดทิมถังขยะบ้าน ใส่งานเรียบร้อยแล้วแหละนี่ ถอดทิมเลยเนาะค่ะเนาะเขาใส่เทียเดียวนะ ถนนก็ยังลื่นอยู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ถึงว่าหิน snow หรือว่าหิมะมันบ่ทันลงอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันเก่ามันก็ทันได้ละลายเออ 2-3 มื้อละลายแล้วมันก็มาอีกอะนะ ก็เลยกลายเป็นเยอะ ขนาดแดดได้นี่แดดมันยังบ่ละลายเด้อค่ะเด้อมันหนาวคักอะนะเนาะเออ นั่นแหละ ขนาดแดดก็ยังบ่ฮ้อนเด้อยู่นี่เพราะว่ามันหนาวมันอันอายหนาวนะ เนาะ ขยี้ตาก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะมือบ่ทันได้ล้างเนาะ โอ้โหเหลี่ยมตาพี่น้อง แดดมันส่องพอดีเด้อค่ะเด้อ โอ้บรรยากาศดีจ้ะแดดส่อง โอ้ วันนี้เสร็จหน้าที่ภาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซื้ออาหารไปบ้านคนแก่ บ้านพักคนชราเด้อค่ะเด้อ หน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กลับบ้านไปกินข้าว โอ้เหลี่ยมตา แดดมันส่องมาพอดีนะ โอ้ยเหลี่ยมตาค่ะ เออก็ยังชั่วแล้วเนาะค่ะเนาะ ถึงบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ อีกนาทีหนึ่ง พ้อกันในไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเรียบร้อยก่อนยังสิขึ้นไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันเสาร์ อากาศดี แดดดี <coughs> แดดดีแต่ว่าหนาว แดดบ่ฮ้อน แดดหนาว อันรถนี่มีแอร์อุ่นเด้อค่ะเด้อ รถนี่บ่แม่นแอร์หนาวเด้ แอร์อุ่นค่ะ แอร์ฮ้อน ไฟแดงจ้ะ ติดไฟแดง ไฟแดงหม่องเฮามาล่ะ หม่องเก่านั่นล่ะ ไฟแดงหม่องเฮามาเด้อค่ะเด้อ <coughs> เขียวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไฟเขียวแล้ว อ๋อ เป็นอิหยังล่ะ ห้อยต้องแรงอยู่นี่ โอ้ อันของหอมๆ เออ ของหอมๆ ในรถเด้อค่ะเด้อ เอาไฟแดงอีกแล้ว ในเมืองไฟแดงดูดูพี่น้องคะไฟแดงถี่ยิบเลย ไฟจราจรอ่ะนะอยู่ในเมืองมันจะถี่ยิบยิบยิบเนาะ เออ ไปเขียวแล้วค่ะที่นี่ หิวข้าวแห้งแห้งจ้ะ สบายท้องท้องฮ้องจอกๆอยู่หิวข้าวตื่นขึ้นมาบ่ได้กินอีหยังเลยเด้ ต้องมาฟ้าวมาเฮ็ดภาระหน้าที่เจ้าของก่อน หิวข้าว ถึงแล้วเด้อค่ะเด้อถึงแล้ว อ่ะรถ โอเคผ่านผ่านโอ้ ลื่นรถมันลื่นค่ะ น้ำแข็ง ถึงบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วถอยหลังเขาเนาะค่ะเนาะ ถอยหลังเขาดีกว่า โอ้ยเหลี่ยมตาบ่เห็นหุง ถอยหลังก็บ่เห็นหุงแล้วเหลี่ยมตา อือฮึ แล้วเดินหน้าใหม่เนาะค่ะเนาะ อือฮึ เหลี่ยมตาโอ้